ดีไซน์ทีวี
ไปดีไซน์พร้อมไหมคะ จะใส่หางนางเงือกเลยเหรอคะ โอ้โห ถ้าใส่หางนางเงือกนี่ต้องลงสระเด็กก่อนนะลูก นี่นะคะทุกคน วันนี้นะคะแม่กุ้งพาดีไซน์มาเล่นน้ำที่บ a ลคอนี่ซีไซด์ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะทุกคน วันนี้ดีไซน์เตรียมหางนางเงือกมาใส่ด้วยนะนี่สั่งมาจากเพจพี่ขันตินะคะ ทุกคน หางนางเงือกราคาถูก mermaid นะคะ ใครสนใจนะเข้าไปดูได้เลยนะคะ ทุกคน มีหลายสีหลายไซส์นะคะ หลายราคานะคะ อ้าวพร้อมยัง <laughs> นางเงือกพร้อมหรือยังคะอ้าวอย่างนี้ไปเหรอ <laughs> ให้พ่ออุ้มไปส่งค่ะ ไป <laughs> พ่ออุ้มนางเงือกไปส่งแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> มาดูนางเงือกกัน ลงมาเลยน้ำเย็นนะคะ เย็นไหม
โอ้โห
<laughs> น้ำเย็น นางเงือกเราลงสู่น้ำแล้วนะคะ ทุกคนเอาแว่นหนูแว่นหนู ลืมแว่นค่ะ <laughs> ใส่แว่นเลยไหมคะ ยังไม่ใส่เหรอคะ
ขอปรับสภาพก่อนเย็นมาก
นะปรับอุณหภูมิก่อนเย็นมาก <laughs> นางเงือกลื่น <laughs> ไปแล้วนางเงือกไปแล้วว่ายสินางเงือกอะ
หางตกเลย
นางเงือกต้องว่าย
เดี๋ยว ก็จะทำหาง
<laughs> อะไรเนี่ย นางเงือกลงแป๊บเดียวขึ้นแล้วทุกคนเอา <laughs> นู่นพี่มาแล้ว พี่เกลลี่พี่ใหม่จางแม่เกดมาแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> หางลุด โอ้โห นางเงือกของเราจะจมน้ำแล้วทุกคน อาปาทุกคนนี่เขามีตรงนู้นด้วยนะทุกคนนี่เป็นเครื่องเล่นเป่าลมแบบนี้นะปะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเอ้าดีไซน์ไม่รอแม่เลยไปก่อนแม่อีกทุกคนรอแม่ด้วย ลึกไหมคะ นี่ ตรงนี้ไม่ลึกนะมาตรงนี้ก่อนดีไซน์เราไปขึ้นตรงนู้นความลึกมันไล่ระดับไปไงอ่ะหนูขึ้นไปเดี๋ยวแม่ถ่ายอยู่ข้างล่างก่อน อ่ะดูดีขึ้นไหวไหมคะไปตะลุยด่านกัน ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว ไปยังไงไปยังไง ไปยังไง
ไปที่หนึ่งเลย
เร็ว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 เฮ้ยได้ได้ ลื่นลื่น
เอาเอาเอาจับแขนแขนด้วยแขนด้วย
มาตามมาเฮ้ยตรงนี้ลึกแล้วนะโอ้ยเย็นเย็นตรงนี้หน้าอกแม่ เอาแล้วเอาแล้วย้ายตกย้ายตก แค่ตรงนี้ไหมแค่ตรงนี้แล้วก็โดดลงเลยไหมมาหาแม่เลย ไป เย้มาลงมาเดี๋ยวไปกับแม่อีกรอบหนึ่ง ก็ ไปไปการพาแม่ไปด้วยรอบนี้ อ่านี่นะคะ ทุกคนตอนนี้แม่กุ้งไปเอานี่นะคะ ทุกคนครีบปลาฉลามมาให้ดีไซน์นะคะ ทุกคนอ่าดีไซน์อยากลองใส่นะดีไซน์มา อ่ะเดี๋ยวให้พ่อใส่ให้ค่ะอ่านี่พ่อป๋องกำลังใส่ครีบปลาฉลามให้ดีไซน์นะคะทุกคน ไม่รู้ว่าใส่แล้วดีไซน์จะว่ายน้ำเป็นหรือเปล่านะเพราะว่าไม่เคยใส่เลยนะเพิ่งเคยใส่ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ
โอเคไปได้
โอ้โหใส่แล้วเหรอคะไปลุย ไหนดูดิ เป็นฉลามว่ายน้ำได้ไหม <laughs> จมจมจม ทำไมลอยนะทุกคนจมจม เอ้าทำไมมีครีบฉลามแล้วมันว่ายไม่ได้อะ ไม่รู้มาน้ำหนักไม่ไหวเหรอ ไม่ได้เหรอคะไม่ลอยเหรอ ดีไซน์จะลองกระโดดจากตรงนี้มานะแม่ว่าไม่ถึงต้องวิ่งวิ่งหน่อยวิ่ง ต้องวิ่งนิดนึงไปรอบนี้นะแม่จะขึ้นไปกับดีไซน์นะคะทุกคน มาแล้ว มาแล้วแม่มาฝั่งนี้นะ เฮ้ยแม่มีมือเดียวแม่ถือกล้องด้วยอ่ะ เฮ้ย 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 ไป เลื่อนเลื่อน ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย
สันสัน ไป
อ่ารอบนี้ดีไซน์จะไปตรงนู้นเลยเหรอคะ เออ เอามุดด้านล่างมุดด้านล่างไปเหรอ โอ้โหนี่นะทุกคนรอบนี้นะดีไซน์ขอไปให้สุดเลยนะคะทุกคน จะสไลเดอร์ไหม นี่ดีไซน์ขึ้นไปแล้วนะคะทุกคนแต่แม่กุ้งตามไปถ่ายไม่ได้นะเพราะว่าตรงนู้นมันลึกนะแม่กุ้งว่ายน้ำไม่เป็นนะทุกคนแต่ว่าดีไซน์ใส่ชูชีพนะคะทุกคน ได้ไหมเย้มาแล้วเป็นไงไม่กล้าสไลด์ลงใช่ไหมล่ะ มาแล้วว่ายมาว่ายมา มาว่ายมาหาแม่ตรงนี้ โอ้โหทุกคนคะนี่ดีไซน์ติดใจนะทุกคนไม่ยอมกลับ <laughs> ดีไซน์ไม่ยอมกลับห้องทุกคนดีไซน์กลับห้องแล้วค่ะไป เล่นมาแล้ว โอ้โหติดใจเหรอะคะ สนุกเหรอะคะโอ้โห สนุกจนไม่ยอมกลับห้องเลยนะทุกคนดูสิ ได้เล่นน้ำ <laughs> ได้เล่นน้ำด้วยได้ปีนป่ายแบบนี้ด้วยเอาแล้วขึ้นให้ได้ขึ้นให้ได้ <laughs> ดำน้ำออกมาเลยดำน้ำออกมา ดำน้ำออกมาทางนี้ อ่าดำน้ำออกมาเลย ฮะ
หัว
มันติดเหรออ่ะเดี๋ยวแม่จับมือ จับมือแล้วดึงออกมา
เดี๋ยวหนูถอด
อ๋อโอเคงั้นคืนนี้เดี๋ยวแม่ดึงให้มา อ่านี่นะคะ ทุกคนดีไซน์ติดใจมากนะจะไปอีกรอบนึงแล้วนะคะ ทุกคน โอ้โหติดใจสไลเดอร์นะ ดู ตก ตกอีกแล้ว แล้วตกแล้วมันขึ้นยาก เอาแล้วแม่ช่วย จะช่วยยังไงเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดันเดี๋ยวดันเดี๋ยวดันตัว ระวังอย่าให้ตกอีกนะ ไปเลย อ้าวขึ้นไป นี่นะคะทุกคนเขาติดใจสไลเดอร์นะ ลงมาเลย มาแล้วมาว่ายมา โอ้โหกามาแล้วทุกคน นี่นะคะพี่เกลกับพี่ใหม่พี่เกลจะขึ้นอีกรอบไหมนู่นดีไซน์ไปตรงนู้นแล้วไปตามดีไซน์ไปค่ะเดี๋ยวแม่กุ้งจะรอถ่ายอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ไปดีไซน์ขึ้นแล้ว ดีไซน์พี่เกลพี่ใหม่นะคะทุกคน <laughs> เร็วตามกันมา โอ้โห ชิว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  ชิวมากชิวมากตามมาตามมา <laughs> วิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  <laughs> ดีไซน์จะตก อ่ะเดี๋ยวดีไซน์จะไปสุดตรงนู้นเลยใช่ไหมดีไซน์จะไปสไลเดอร์ลงนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะเดี๋ยวแม่กุ้งใช้พี่หยกตามถ่ายนะคะทุกคนนี่ ไปแล้วดีไซน์กับเกลลี่ไปแล้ว ไปเลยพี่เกลไม่มีชูชีพจะลงได้เหรอ
น้ำลึกนะไม่หัวพี่นะ
น้ำลึกเดี๋ยวรอพี่หยกก่อนเดี๋ยวพี่หยกไปเดี๋ยวพี่หยก พี่หยกกำลังพยายามที่จะไปถ่ายให้อยู่นะทุกคน น้ำกันลึกนะทุกคน พี่หยกต้องกั้นหายใจ มันลึก ไปดีไซน์ขึ้นไปเลย
อีสานลงเลย
ดีไซน์ก่อนลง
มาแล้ว ว่ายเลยว่ายเลย
น้ำลึกนะเลยต้องให้พี่หยกไปถ่ายให้นะทุกคนอาดีไซน์มาแล้วสัมภาษณ์ก่อนดีไซน์เป็นไงคะสไลเดอร์ลงมาเมื่อกี้
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยใช่ไหมเสียดายเนาะแม่ไปไม่ได้เนาะไม่งั้นนะแม่จะไปด้วยนะทุกคนนี่เสียใจไม่ได้ไป <laughs> ไปอีกรอบเลยเหรอ โอเคค่ะ พี่แก้วเป็นไงคะ
สนุก
นี่กว้างมากเลยเนาะทุกคนดูสิมีเครื่องเล่นแบบนี้ให้เราเล่นด้วยนะนี่ให้เด็กๆได้ออกกำลังกายไปด้วยนะทุกคนนี่ดีมากเลย
ไหนถึงยัง
พี่ใหม่ไม่ไปเหรอคะสไลเดอร์
กลัวค่ะไม่ถึง
กลัว <laughs> มาดีไซน์แข่งดำน้ำกัน มา มาดูกันว่าใครจะเร็วกว่ากันนะ เดี๋ยวแม่จะถ่ายดีไซน์นะทุกคน ดำไปตรงไหนดูดีดำไปตรงนู้นไหมไปตรงนู้นดำไปหาพ่อนะ
เคยดำอยู่เฉยๆ เพราะว่าเราไปไม่ได้
ไม่ใช่ดำแล้วก็ดีดขาไปด้วยเลย
โอเค
ไปหนึ่ง
มันสงสัยชูชีพมันไปช้า
อ๋อแม่ก็ไปช้าไม่เป็นไรแม่แม่เพราะว่าแม่ไม่มีแว่นไงแม่ก็ไปช้าเหมือนกัน
ตรงนี้ ตรงนี้
ใครจะดำน้ำได้นานกว่ากันนะดำแล้วดีดขาไปข้างหน้าเลยนะหนึ่งสองสามไป ลง โอ้ย แม่ดำได้นานกว่า แม่ดำได้นานกว่า เฮ้ยดูดิแม่ดำได้นานกว่า ฮะแม่ดำได้นานกว่าหนู
ได้ไง
เป็นไงคะดีไซน์สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยเนาะนี่สระว่ายน้ำกว้างมากนะคะ ทุกคนแล้วก็มีเครื่องเล่นแบบนี้ให้เล่นด้วยสนุกมากเลยนะ นี่ใครอยากมาเล่นแบบนี้ก็มาได้เลยนะคะ ที่โรงแรมบาลคอนี่ซีไซด์ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย